กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ประเด็นในวันนี้น่าสนใจอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทั้งประเทศเลย คุณนั้นจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ซึ่งแน่นอนนะคะ ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมาร่วมพูดคุยกับเราสดๆในรายการค่ะ ท่านแรกนะคะ ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ท่านธนุศักดิ์เล็กอุทัยค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณอภิรมย์สุขประเสริฐผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ดีครับ
แล้ววันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรประชาชนคนไทยมีส่วนร่วมกับรายการได้นะคะ ด้วยการที่จะกดโทรศัพท์เข้ามาส่งเสียงนะคะ ฝากคำถามมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ เพราะวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่นะคะจากทางธกสมาร่วมให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำตอบด้วยนะคะ ในรายการเลยเอาละค่ะเริ่มต้นถือว่าโครงการนี้นะคะก็เริ่มต้นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
นะคะ ในช่วงของการเริ่มต้นโครงการจนกระทั่งมาถึงในขณะนี้ เราเริ่มต้นกันไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมคะท่านนะคะจนถึงณปัจจุบันนี้นี่โอ้โหหลายเดือนแล้วค่ะผลตอบรับเป็นยังไงคะท่าน
ครับ ครับ เอ่อก่อนอื่นขอเรียนคุณจิราภานิดนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็ แน่วแน่มั่นคงของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
โดยการนำของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในสภาพที่เอ่อเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีรายได้น้อยกว่าอาชีพอื่น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของหลายๆนโยบาย บัตรเครดิตเกษตรกรนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
อืมค่ะ
เอ่อเป็นการก้าวสู่ปีที่สองนะครับ ปีแรกนี้นะครับขออนุญาตว่า เป็นเรื่องที่เราแนะนำบัตรนะครับ แล้วก็เปิดให้ชาวนาได้ใช้
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ใช้ไปประมาณ
ค่ะ
สองล้านกว่าบัตรใช่ไหมฮะคุณพิลมนะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับ แล้วก็ใช้ในการซื้อปัจจัยการผลิต
ค่ะ
คือผลิตข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการประมาณ สี่พัน ร้านค้า แต่ในปีที่สองโครงการที่สองเนี่ยนะครับ ก็มีการเพิ่มหลายๆอย่างเข้าไป ประการที่สำคัญคือ หนึ่ง เพิ่มจำนวนบัตรจาก
ค่ะ
สองล้านนะครับกว่าเป็น สี่ล้าน
เป็นสี่ล้านใบ
นะภายใน กันยายนปีนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วขณะเดียวกันก็เพิ่มสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากซื้อปัจจัยการผลิตแล้ว ปัจจัยการดำรงชีพ
ค่ะ
อาชีพข้าวสารเนี่ยก็สามารถทำการได้ แล้วก็จะเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปด้วยอีก
อ๋อ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการประกันความมั่นคงในชีวิต เช่นการประกันชีวิต การประกันภัย
อืม
อันนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
และที่สำคัญก็คือว่าร้านค้าที่มีอยู่ประมาณ สี่พัน
ค่ะ
ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ล้าน
ค่ะหนึ่งหมื่นล้านนี่คือภายในปีนี้ใช่ไหมคะท่านที่
ในปีนี้ ภายในปีนี้และภายในกันยานี้ด้วย
ที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราเพิ่มเติมแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการบัตรสินเชื่อเพื่อเกษตรกรเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับผม ครับผม
มีประชากรมีเกษตรกรเข้ามาร่วมโครงการกับเราถึงสองล้านหกแสน
ครับ
ใบด้วยกัน
ครับ
เนี่ยนะคะค่ะแต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยจะทำให้ได้เป้าก็คือสี่ล้านใบ
ครับ
นะคะทีนี้นะคะมาในส่วนของท่านผู้ช่วยกันต่อนะคะ
ครับ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีเกษตรกรเนี่ยเข้าร่วมโครงการถามนิดนึงค่ะผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้จะต้องเป็นเกษตรกรครอบคลุมในส่วนของเกษตรกรทางด้านใดบ้างคะ
ครับก็จากปีที่แล้วที่เรา เริ่มต้นจากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทาง รัฐบาลก็มีนโยบายว่าเราขยายไปกับเกษตรกรทุกอาชีพ
ค่ะ
อืม
นะครับทุกอาชีพที่เป็นลูกค้าธกสแล้วก็ ปีนี้เราก็ตั้งใจทำกับส่วนหนึ่งของสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์การเกษตรด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ครอบคลุมเกษตรกรทุกอาชีพนะครับ
อืมค่ะ
นะ
แล้วก็รวมไปถึงเงื่อนไขในการใช้บัตรด้วยนะคะอยากจะให้อธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็เรื่องบัตรสินเชื่อเกษตรกรนะครับจริงๆแล้วเนี่ย วงเงินที่เราจะได้กับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับก็เป็นวงเงินที่
ค่ะ
มีรายได้การผลิตการเกษตรเนี่ยอยู่เบื้องหลัง นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
วงเงินที่ได้มาเนี่ยก็จะอยู่ในวงเงินที่เขาจะกู้เงินจากธกสได้นะครับไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของรายได้ที่เขาจะขายผลผลิตได้กับธกสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เราก็ใช้เป็นวงเงินในเบื้องต้นไปก่อนรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
อ๋อ
นะแต่รายที่มีการผลิตมากก็จะว่ากันเป็นรายๆไป
ค่ะ
นะครับ
ก็คือดูเป็นเป็นกรณีไป
เป็นกรณีกรณีไปครับ
ค่ะนะคะแล้วก็เรียนถามนิดนึงค่ะในส่วนของเกษตรกรผู้ที่เข้าร่วมโครงการโดยมากเนี่ยนะคะจะมีเจาะจงภาคไหนเยอะเป็นพิเศษไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
เอ่อคงไม่อะครับเอ่อเกษตรกรจริงๆแล้วในประเทศเราเนี่ยเจ็ดล้านรายนะฮะโดยประมาณนะเจ็ดล้านครอบครัวไม่ใช่ราย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจ็ดล้านครัวเรือนอ่า
นะครับ เจ็ดล้านครัวเรือนแล้วก็ประมาณยี่สิบห้าล้านท่านนะครับซึ่งเอ่อที่เป็นสมาชิกของธกสเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ประมาณสี่ล้านใช่ไหมฮะ
ประมาณสี่ล้านกว่า
นะครับแล้วก็เราก็จะทำให้ครบสมาชิกของเรานะครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีความตั้งใจของรัฐบาลร่วมกับธกส ว่า
หลังจากนั้น
อนาคตเนี่ยหลังจากสี่ล้านไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำให้ ไปถึงที่อื่นด้วย
สหกรณ์
โอ้โหนะคะก็คือว่าจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นในอนาคตต่อไป
นะครับผมครับครับ ครับครับ
นะคะทีนี้เนี่ยมาพูดถึงแหมมีบัตรออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะบางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรเนี่ยมีบัตรเป็นของตัวเองละถึงเวลาอยากที่จะไปดำเนินการในการที่จะไปซื้อสินค้าจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเขาสามารถที่จะนำไปซื้อสินค้าประเภทใดได้บ้างคะท่านผู้ช่วย
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็จะมีสัญลักษณ์
ค่ะ
เราเรียกว่าน้องข้าวหอมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็มีสัญลักษณ์สัญลักษณ์น้องข้าวหอมก็จะเป็น สินค้าที่เป็นปัจจัยการผลิตการเกษตรทุกประเภทนะครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ทางเราก็จะขยายไปถึงน้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
นะก็มีปั๊มน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการคือปั๊มปตท
ค่ะ
กับปั๊มบางจาก
อืมค่ะ
นะครับปั๊มที่โครงการก็จะมีสัญลักษณ์ที่เข้าร่วมโครงการอยู่
ค่ะ
นะเป็นเบื้องต้นนั่นก็เป็นที่รัฐบาลต้องการให้เป็นหลักประกันทางการเงินเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายทางการเกษตรนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยนะครับ ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่เป็นร้านค้าของสหกรณ์
ค่ะ
การเกษตรเพราะร้านค้าเนี่ยเราก็เน้นร้านค้าชุมชน
ค่ะ
ร้านค้าสหกรณ์เนี่ยเป็นเบื้องต้น
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อข้าวสาร นะครับปีนี้ก็ขยายเป็นข้าวสารซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ได้ปลูกข้าวนะครับมีความจำเป็นที่ต้องซื้อข้าวในช่วงที่
อืม ค่ะ
ลงทุนการผลิตการเกษตรแล้วยังไม่ได้ขายผลผลิตก็สามารถไปซื้อข้าวสารได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ทีนี้มาถึงในส่วนของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการบ้างค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ช่วยก็บอกนะคะว่ามี มีจำนวนร้านค้าเนี่ย ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ
สี่พัน
สี่พัน
สี่พันแล้วก็เราจะมีการขยายไปจนทั้งถึงเดือนกุมภาพันธ์อีกประมาณ
สี่พันเจ็ดร้อย
ไม่ไม่ใช่ฮะกันยายน
เดือนกันยายนขออภัยค่ะ
ฮะ
ประมาณ
อีกอีกหกพันเป็นหนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งหมื่น
อีกหกพัน นะคะ เรามีวิธีการพิจารณาหรือว่าคัดเลือกร้านค้าเหล่านี้ยังไงคะ
ขอเชิญท่านผู้ช่วยครับ
ค่ะท่านผู้ช่วยค่ะ
ครับ ก็ร้านค้าเหล่านี้อย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับก็เป็นต้องเป็นร้านค้าที่เป็นร้านค้าของสหกรณ์การเกษตรเป็นเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้านค้าของชุมชน
อืม
ที่เป็นเครือข่ายของสหกรณ์นะครับหรือเป็นร้านค้าที่อยู่ใน
ค่ะ
พื้นที่นะที่ขายปัจจัยการผลิตการเกษตร
ค่ะ
ร้านค้าเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่ที่เรากำหนดนะก็คือมีข้อตกลงกันว่าเราต้องตรวจสอบร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับร้านค้าเหล่านี้ต้องขายสินค้าที่มีคุณภาพเพราะว่าเราเองเราก็ทำความตกลงทำงานร่วมกันกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีเป้าหมายว่าร้านค้าเหล่านี้เนี่ย ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ขายให้พี่น้องเกษตรกรต้องมีคุณภาพเพราะฉะนั้นเราก็มีแผนที่จะให้ร้านค้าเหล่านี้ผ่านการรับรองของกรมวิชาการเกษตรเป็นร้านค้าที่เรียกว่าผ่านเป็นร้าน
ค่ะ ค่ะ
คิว Shop
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นร้านค้าที่มี เป็นร้านคุณธรรมไว้ง่ายๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ที่ผ่านมาในเรื่องราวของการดำเนินงานค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ มีส่วนไหนที่ยังคงอยากจะมีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาหรือว่ามีข้อกังวลอยู่บ้างไหมคะ
แน่นอนครับการทำงานในระยะแรกนะครับก็ต้องมีปัญหาบ้างนะครับซึ่งความไม่เข้าใจของ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ทำงาน
ค่ะ
นะครับความที่ไม่เข้าใจของประชาชน
ค่ะ
แต่ว่าในระยะต่อต่อมาเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าในในระยะที่สองเนี่ย ปัญหาความไม่เข้าใจคงจะไม่มี
ค่ะ
ก็จะมีแต่เพียงว่าทางรัฐบาลและธกสเนี่ยจะร่วมมือกันกับ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ
อืม
คือบริษัทห้างร้านต่างๆสามารถทำอย่างไรให้ประชาชนเขาได้รับสิทธิประโยชน์ของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของเรา
นะคะ ค่ะ นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ เกษตรกรก็เข้าถึงในทุกๆกลุ่มเลย
ครับ
นะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของอัตราดอกเบี้ยดีกว่านะคะ บางคนก็เอ๊ะ อาจจะอยากทราบถึงกรอบระยะเวลาในการคืนเงิน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมค่ะ
อืม
เชิญค่ะท่านผู้ช่วย
ครับ
ค่ะ
ก็ในโครงการนี้นะครับทางธกส.ก็คิดอัตราดอกเบี้ยกับพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ ใช้จ่ายผ่านบัตรเนี่ยในอัตราที่เป็นอัตราต่ำสุด
ค่ะ
ของลูกค้าชั้นดีที่เป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามในโครงการนี้เนี่ยทางเราก็มี ระยะเวลาในการปลอดดอกเบี้ยให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ใช้เนี่ยหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรมาซื้อปุ๋ย
อืมค่ะ
หรือปัจจัยการผลิตที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็จะรับการชดเชยดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
สี่เดือนรวมไปทั้งหมดห้าเดือนสูงสุดห้าเดือน
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรเลยรอบการผลิตแล้วถึงเวลาการผลิตถึงรอบการผลิตเนี่ยซึ่งแต่ละคนก็จะถึงรอบการชำระหนี้เนี่ยต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรปลูกข้าวหรือปลูกมันสำปะหลัง
ค่ะ ค่ะ
หรือปลูกลำไยพวกนี้นะครับก็จะมีรอบการผลิตที่แตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมาชำระเมื่อเขาขายผลผลิต
ค่ะ
นะก็แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเกษตรกรเนี่ยนะคะสามารถที่จะชำระเงินตามระยะเวลาที่กำหนด อย่างเงี้ยย่อมเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าชำระเงินชำระหนี้สิน
ค่ะ
นะฮะตามกำหนดเวลาท่านก็จะได้รับสิทธิเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการประกันชีวิต
ใช่ครับ
นะครับการประกันภัย
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถึงกำหนดระยะเวลาแล้วท่านชำระตามกำหนดจะมี ส่วนเนี้ยจากธกสมอบให้
ค่ะ
นะครับเห็นว่า หนึ่งแสน บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวงเงินไม่เกิน
นะฮะ
หนึ่งแสน บาทสำหรับลูกค้า
โดยที่ไม่ต้องเสียเบี้ยประกัน
อ๋
นะครับ
ที่ชำระหนี้
อค่ะ
เป็นเป็นเหมือนกับว่าให้รางวัลความดี
ดี
ค่ะนะคะอายุของบัตรนี่มันกี่ปีคะท่านนะ
นะครับ
ก็ในเบื้องต้นออกไว้สามปีครับไม่เกินสามปีนะครับนอกจากวันออกสามปีครับ
ค่ะ ไม่เกินสามปี ค่ะนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆในเบื้องต้นนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่ง และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีและท่านผู้ช่วยกันต่อ รวมไปถึงยังคงมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกด้วยนะคะ สามารถที่จะกดโทรศัพท์มาฝากคำถามตรงๆเลย วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากทางธกสมาร่วมตอบคำถามในรายการ สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากันต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.